ยินดีด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ลูกจะมีงานบวชลูกจะมีงานแต่งนะคะลูกจะมีงานสำคัญสำคัญหรือเพื่อนบ้านเรานะคะหรือคนที่เรารักนะคะญาติพี่น้องเราจะมีงานสำคัญสำคัญลูกหลานเรานะคะงานบวชงานแต่งงานสำคัญสำคัญยินดีกับทุกๆท่านด้วยเลยนะคะเรานะคะเป็นรุ่นคุณแม่แล้วนะคะเราเป็นคุณแม่นะคะพร้อมไปนะคะอย่าลืม ช่วยเขาดูแลช่วยช่วยเขาแล้วนะคะดูแลเขาแล้วนะคะอย่าลืมกลับมาดูแลตัวเองบ้างนะคะอย่าลืมว่าวันสำคัญสำคัญของเขาเขาก็อยากให้เราเป็นคนสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเราก็แต่งตัวสวยๆไปค่ะคุณลูกค้า นะคะบางสิ่งบางอย่างเรามองว่าสวยการใช้งานได้จริงจริงหรือเปล่าบางสิ่งบางอย่างเรามองว่าดูดีดูดีนะแต่ฉันจะใส่สวยจริงหรือเปล่านะคะร้านดาวบูติกยินดีเป็นส่วนหนึ่งให้ความสำคัญกับทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญสำคัญของท่านนะคะเป็น ตัวช่วยนะคะให้ท่านได้มีตัวเลือกที่ดีนะคะสำหรับตัวท่านเองด้วยนะคะยินดีให้บริการนะคะเสื้อผ้าร้านเราจะเป็นงานสั่งตัดสั่งตัดไม่ได้หมายความว่าลูกค้ามาถึงแล้วมาสั่งตัดหมายความว่าแม่ค้านะสั่งตัดไว้รอแล้วนะคะอย่างเช่นตัวที่แม่ค้าใส่เป็นคอวีแขนระบายสองชั้นแบบนี้คุณลูกค้าบางท่านบอกว่าอะคอวีนะเธอฉันอยากได้คอวีนะเธอนะคะคอวีที่แท้ทรูก็วีเฉยๆก็ไม่ได้นะคะวีก็ต้องมีเล่นลวดลายบ้างนะคะนะมีเล่นลวดลายชายผ้าเอามาเล่นลวดลายแบบนี้บ้างนะคะและนะคะเราจะเอามาทำเป็นแขนระบายสองชั้นแบบนี้บ้างนะคะเวลาเราใส่ขึ้นมาแล้วก็จะใส่รวยสวยหรูเป็นคุณนายแบบนี้เลยลูกค้าบางท่านนะคะบอกว่าแหมแม่ค้าใส่ตัวไหนก็สวยใส่ตัวไหนก็สวยเพราะว่าแม่ค้าเจอไม่สวยมาแล้วนะคะแม่ค้าเจอไม่สวยมาแล้วเจอเวลาลูกค้าใส่ไม่สวยแม่ค้าก็เจอมาแล้วเพราะฉะนั้นแม่ค้าไม่อยากให้ลูกค้าต้องไปเสียเงินฟรีนะคะหรือไม่อยากให้ลูกค้าต้องเสียสตางค์ฟรีอยากให้ลูกค้ามาถึงแล้วจบงานเลยนะคะอยากให้ลูกค้าบอกว่าเห็นร้านนี้อุ้ยสวยจังเลยฉันอยากจบตรงนี้เลยก็ยินดีนะคะแม่ค้าเจอผลกระทบมาให้ลูกค้าแล้วลูกค้าบางท่านนะคะไปสั่งตัดมาเธอฉันตัดมาแล้วกับช่างที่บ้านฉันเป็นช่างของฉันเลยสนิทสนมกันดีเลยนะคะ แต่ว่าไม่สวยดั่งใจเราทำไมไม่สวยไม่หวานเหมือนที่แม่ค้าใส่ทำไมไม่สวยไม่หรูเหมือนที่แม่ค้าใส่ล่ะนะคะช่างแต่ละช่างความถนัดไม่เหมือนกันช่างของเราอาจถนัดอีกแบบนึงซึ่งเรามาให้เขาตัดแบบนี้อาจจะไม่ถนัดหรือนะคะบางช่างก็รอก่อนรอก่อนรอก่อนเพราะว่างานเขาเยอะบางทีงานที่จะต้องจะต้องเล่นลายผ้า นะคะอย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะคือเราเรียกว่างานเล่นลายผ้าอย่างเงี้ยคุณลูกค้านะคะการวางผ้ามันจะยุ่งยากเขาต้องช่างต้องใช้สมาธิใช้สติดีๆเลยในการวางผ้าเพื่อที่จะให้เราสวยนะคะแต่นะคะเรารีบอะเราอยากสวยเร็วๆใช่ไหมคะก็เชิญร้านดาวบูติคค่ะร้านดาวบูติคยินดีให้บริการนะคะเวลาลูกค้าเรียกใช้บริการก็บอกว่าเสื้อคอวี แขนระบายสองชั้นแบบนี้นะคะมีสีอะไรบ้างมีไซส์ฉันบ้างไหมนะคะก็มีบริการไซส์ตั้งแต่สามสิบแปดไปจนถึงไซส์ห้าสิบเลยนะคะแล้วไซส์ห้าสิบไม่ใช่ว่าเฮ้ยแม่ค้าไซส์ห้าสิบฉันก็จะสวยเหมือนที่เธอใส่หรือเปล่าสวยเหมือนกันค่ะคุณลูกค้าเพราะว่าของเรานะคะพอเราดีไซน์แต่ละไซส์แต่ละแบบแต่ละแบบเนี่ยดีไซน์ออกมาเนี่ยก็ตรงตามไซส์ลูกค้านะคะเพราะว่าแม่ค้าเจอลูกค้าหน้าร้านเยอะเราจะบริการให้ลูกค้าหลากหลายไซส์นะคะเพราะฉะนั้นแม่ค้าก็จะดูแลลูกค้าเป็นพิเศษเช่นนะคะลูกค้าใส่ไซส์ห้าสิบเธอฉันจะใส่ไซส์ห้าสิบแล้วฉันจะสวยเหมือนเธอหรือเปล่าฉันจะใส่แบบเธอหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะลองค่ะลองนะคะลองตัดสินใจดูนะคะแม่ค้ายินดีให้บริการนะคะลูกค้ารับสินค้าไปแล้วลองใส่แล้วไม่สวยยินดีส่งกลับมาเปลี่ยนได้แม่ค้าดูแลให้แบบ วี ไอ พี วี วี ไอ พี จริงๆเลยนะคะลูกค้าอยากได้สินค้าตัวไหนเชิญติดตามคลิปแม่ค้าได้เลยนะคะในช่องของเราจะมีบริการหลายๆแบบหลายๆแบบหลายๆสไตล์ลูกค้าให้ลูกค้าได้เลือกชมลูกค้าเข้าไปดูในช่องได้เลยนะคะยินดีให้บริการสำหรับลูกค้าท่านใดที่ให้ความสำคัญกับคนที่เรารักให้ความสำคัญกับ วันสำคัญสำคัญของท่านนะคะร้านดาวบูติกยินดีให้บริการค่ะขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามกันขอบคุณที่ไว้ใจให้ดาวได้ดูแลยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ